ช่องทัพพูชาแนลนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเฮอยู่นะฮะ
คือเมื่อคืนนี้ก็คือเดี๋ยวคืออย่างนี้นะครับ ก็ป้าตัวมานะครับ ว่าว่าจะให้น้องพลอยเดินแบบ
อ่า
ตอนนี้ก็กำลังวัดเพื่อที่จะไปตัดชุด
โอ
เดินแบบที่จำปาด้งกับพี่
โอ้
พี่น้ำอ้าวตกใจโอ้ยตกใจ
พี่น้ำ
ตกใจตกใจเลย
โอ้
ก็เดินแบบกับพี่น้ำมนต์ก็วัดวัดชุดกับกับน้องพลอยนะครับ
อ่า
วัดมาแล้วนี่ครับไซส์น้องพลอยวัดมาแล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวจะไปตัดชุดให้เดินแบบ
อ่าโอ
กับ
้
พี่น้ำมนต์นะครับ ในการเปิดตัวสินค้า TP โกโก้
เออ
ที่จำปาดง
ยิ้มใหญ่เลย
นะครับที่จำปาดง
ยิ้มฟันแห้งแล้ววันนี้
เอ้ยเดี๋ยวถามน้องพลอยหน่อยรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเคยเดินเคยเดินกับพี่น้ำมนต์มาก่อนไหม
เคยเดินครั้งหนึ่งที่ที่ที่มุกนะ
ไม่เคย เนี่ยไหนไหนลองเดินโชว์ที่เดินแบบยังไง เขาต้องเดินอย่างนี้ดูดู
โอ้ น้องน้องพลอยที่เดินที่มุกดาหารน่ะ
ถ่าย นี่เขาต้องเดินอย่างนี้ถ่ายถ่ายถ่ายเขาอยู่ให้ดู
อ่า
อ่า
อ้าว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 
เดินแบบนะฮะ
อ่า ไปอ่ะไป
น้อง
อันนี้
ไป
น้องพลอย
น้องพลอยก็จะได้เดิน
บอลนาทีจะซ้อม
อ่ะน้องพลอยเข้าไป
แบบกับน้อง
พอเดิน
น้องพลอยเข้าไป
น้ำมนต์นะฮะ
เดินเดินเดินตามเดินเดินเดินแบบ
อ่ะเดินแบบเร็วเร็วน้องพลอย
อ่าอ่า พี่นาทีจะเป็นตัวอย่างอ่า
เดินแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะเดินเออน้องพลอย
ต้องเดินอย่างนี้
อ่ะทำ
ไม่ต้องเดินดิไม่ต้องเดินดิต้องเดินดิ
อ่ะเดินเดิน
เดินอย่างนี้
โอ้ย
อ่ะตรงคอข้างคอ
โอ้
มือ
คอ
เชิด
มือมือ
ตรง
แบบนั้นเหรอ
มือมือ
คอตรงคอตรง
มือต้องมา มือต้องมา หมุน มือต้องมาหน้าต้องเชิด
อืม
เดิน
เชิดไว้เชิดไว้ อย่าไปมอง เราเหมือนหุ่นนะ
เชิดเชิด โอ
เอ้ อ
อืม
ย
เขาต้องเดินอย่างนี้หรือเปล่าเออ
อ่า โอเค
ไหนไหนลองเดินโชว์คนเดียวดิ
เอ้ยโอ้ย
เดินโชว์นี้เดินเออเดินดิ
มาเดินเดินเดินอ่าเดินเดินเหมือนเหมือนพลอยเคยซ้อมไง
เออเดินดิเดินดิเดินดิ เออ
พลอยไม่ช่วยพลอยช่วยซ้อม
ซ้อมไง ซ้อม
ที่บอกให้
เอาเดินเอาเดินตามเอาเดินแปะเอาเดินตามแบบหนูดิหนูเดินไง เคยเคยที่ไปไปเดินแบบเดินไง
ที่ที่หนูเคยซ้อมมันนะตอนนั้นนะตอนที่จะได้ว่าจะได้เดินแบบตอนนั้นน่ะ
อ่าเราเดินดิ
ใช่ย่า
เออเอา
เดินดิเดินดิ
เห็นอยู่อ่ะลองดู
ลองลอง อ่ะเต็มที่
ลองลองดิลองดิ
อ่ะตอนนั้นน่ะที่อ่
อ่ะอ่ะลองเออเอาเล
เออ
า
ย
เดินนี่ครับฝึกนี่ไง
เออ
นี่
เออผิวเลย
นี่ หมุนกลับหมุนกลับ
ผิวเลย
เออ
เออ
เออ หมุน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 นี
โอ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อท่าขอท่าสโลว์หน่อยนี่
เด้อ
มาตรฐานมาตรฐานโอ้ยค่อยหอบดิ
โอ้ อ่ะที่ที่ไปมุกดาหารน่ะน้องพลอยไม่ได้เดินบอก
ไม่
ไม่ได้อ๋อนึกว่าหนู
ไหนมั้ย
ที่งานกาชาติ
เดินฮะ
อ่ะเอาเอาย่าย่าเดินโชว์เหรอ
ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้เดินอ่ะอ่ะย่าย่าให้พลอย
อ่าย่าจะเดินโชว์
เอา
ย่าเดินคู่
ย่าบอก
อ๋อ
กับพลอยนะ
ย่าจะเดินโชว์ไงเออ
เดินมากับพลอยเหรอ
เออ
เออ
จ้า อ่ะ
เออเดินเดินดิ
อ่ะพลอยเดินยังไง
เดินยังไงเดินยังไง
ไปไปเดินกับย่า
อ่ะพลอยเดิน
เดินดิเดินดิเดินยังไง
อ่ะเอ็กซ์ท่า
นี่ครับเอ
อ่า
ย
เดิน
อ่ะเดิน
เดิน เอ้ยเดินดีๆดิเดินดีๆดิ
ไม่ได้
อะ
เออเอาเอาใหม่เอาใหม่พลอย
ไม่ได้นะคะย่า
เออ
เอาใหม่
ไม่ได้
เอามาเอามาเอามา
เอาใหม่เอาใหม่
เอามาเอามาเอามา
ตอนนี้ไม่รู้ว่า
อ่าแอคท่าแบบ
เดินดิ
จะสอนใครละ
นี้เหรอ
เออ
ก็เดิน
เออ
เดิน
เออ
หน้าเชิดหน้าเชิดไล่พึ่ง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 มองทางมองทางโต๊ะโต๊ะ
โอ้ย
ไม่
นี่ครับ
ตอนนี้
ได้ไม่ผ่าน
เฮ้ย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกน้องพลอย
นะย่าบอก อ่ะเดี๋ยวค่อยฝึกนะคะ
อะฮะ
นะครับว่า
อ่าผ่าน
เดินยากไหมน้องพลอยเคยไปเดินที่ไหนมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคย นั่งใกล้ๆแม่เหลืองเนี่ย
อ๋อ น้องพลอยไม่
ไม่เคย
ไม่
ยัง
เนาะ
เคยแต่ว่าหัดอยู่
ยังไม่เคยเดินย่า
ได้ได้
อืม
อืมอ๋อ
ซ้อม
แต่แต่ตอนนั้นน่ะเคยซ้อมอืม
ที่ อ่าใช่
แต่ไม่บอกว่าจะเดินตอนอ่ะเดินกับใครตอนนั้น
อ่า
อืม
เออจนไปซื้อรองเท้าซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะป้าแตนจัดให้
ใช่ ใช่
เปลี่ยนแผน
นึกว่าย่าย่าเข้าใจว่าน้องพลอยเดินแล้ว
โอ้โห อ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะย่า
อ๋อไม่ใช่
ที่งานกาชาติน่ะ
ไม่ใช่เนาะ
เป็นเป็นพวกเราน้องมาต่อยที่เดินตอนนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อมาต่อย
จ้ะตอนนั้นเป็นน้องมา
อืม
กับน้องมิวมาต่อย
ต่อย
อ่า
กับน้อง
ค่ะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นงานอะไร
กระชาติ
งานงานกา
งานกา
มุกดาหาร
ชาติที่มุกดาหาร
ชาติก็ไปเดินกันที่นู่น
อ๋อ ตอนแรกว่าต้องพอจะได้เดินแต่ไม่เดิน
ค่ะ ไม่ตอนนั้น
ซ้อมอยู่แต่ไม่ได้เดิน
อืม
อืม
ค่ะ โอ
ซ้อมอยู่แต่
้แม่
เอาขอบขอบคุณป้าแตน
ไม่ได้เดิน
อ่ะขอบคุณแล้วลูก
หน่อยเร็ว
อ่ะขอบคุณเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ให้หนูเดินแบบก็รีวิว
มีค่าตั๋วให้นะ เอ
อ่ะ
อ
อันชอบตรง
เออ
ชอบตรงค่าตัว
ค่าขนมนี่ละเออ
อืม เพราะ
ขอบคุณป้าแตนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้เดินแบบขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เออแบบมากเลยค่ะ
เออโอ้
เฮ้ย
เนี่ยตีก็จะเป็นการเดินแบบที่สุดอลังการมากๆนะครับ
อ๋อ
กับน้ำมนต์กับน้ำพลอยเป็นครั้งแรกกันไหม
แล้วเขาก็ตื่นเต้นมากนะ เพราะว่า
ได้ไหม
อ่า
อีกอย่างก็ไม่ได้เจอพี่ธมนต์นานแล้วตั้งแต่ไปก็แบบเจอกับแวบๆนะนะ
อืม
อ่าใช่
คือไม่ได้อ่ะอยู่เล่นด้วยกันเหมือนแต่ก่อนนะบอสืถ้าได้ไปเดินแบบด้วยกันนี่ก็คงจะได้อยู่ด้วยกันแบบ
อ ม
อ่า
ยาวๆหน่อย
อ๋
ยาวๆแล้วก็เดิน
เออก็คงจะได้
อ
แบบ
พูดได้เล่นกันแบบ
อืม
แบบแต่ก่อนนะนะเขาก็ดีใจ
ก็ตอนตอนตอนนี้ผมกำลังออกแบบชุดอยู่ป้ามอบมอบหมายให้นะครับให้ผม
อื ม
อ่า
กำลังออกแบบชุดอยู่
โอ้ เดี๋ยวรอดูว่าจะ
อ่า
อ่
ชุดแบบ
แล้วเดินวัน
า
ไหน
ไหนอะพี่นาทีเดินวันไหนอะ?
อะ ก็รอรอก็โกโก้มาก็เปิดตัวเลย
อ๋อ
รอโกโก้มารอเดี๋ยวดูบางทีนึง
รอโกโก้มา
ก็เห็น
ก็เร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้
ก็เห็นป้าแตนบอกอยู่แต่เนิ่นๆแต่แต่คิดว่าป้าแตนพูดเล่นหรือเปล่าป้าแตนบอกนี้
ก็เร็วๆนี้นะครับ
เดี๋ยวจะให้น้องพลอยน่ะ เป็นอ่าให้รีวิว
พรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม อ
รีวิว
โกืโก้ให้
ม
อ่า
ก็อ่ะอ่ะคิดนะอ่ะถ้าป้าแตนให้โอกาสก็ขอบคุณนะก็คิดอยู่ในใจแล้ว
อืม
มาทีนี้บอสนาทีมาบอก โอ้โหพลอยบอกแม่หนูสุดดีใจเลย
เออ ดีใจเลยเนาะ
ใช่ดีใจเลย
ได้เดินได้เดินแบบ
ดีใจที่จะได้ดังเลยนะ
ค่ะ
อ่า
เออ
ใช่
ดีใจจะได้ร่วมงานกับพี่น้ำมนต์ด้วย
ดีใจ โอ้ย YouTube หลายสิบช่องมากจะไปจ่อที่น้อง
โอ้โห
อ
พลอย
โอ้
อ่
ืม
แล้วคนทั่วโลก
า
คนทั่วโลกเขาจะมาดูคลิปดูไลฟ์สดกัน
อ
อ่
น้องพืลอยต้องเดินอย่า
ม
า
ให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อป้าแตนนะ
ต้องไปซ้อมเดินแล้วมั้ง
ต้องไปซ้อมเดินนะ
ซ้อมเดิน
ไม่ใช่ปีนต้นไม้
แต่ว่า อ่า แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ผ่านแล้วนะย่าว่านะ
พลาดไหม
ผ่านเขาเดินเก่งมากนะเขาบอกสอนง่าย
อืม อืมเดินเก่ง ก็ต้องหน้าเชิดไหล่ตึงอกพึง
เออใช่
มือต้องมาจับจีบ
อ่า
เข้าใจไหมมือต้องมาเมื่อกี้เห็นไหม
แต่แต่ไม่
อย่าอย่า
มือต้องมานะ
เป็นไร
อย่าไปทำตามอานะ
จริตต้องมีหมายถึงว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เขาเขาเรียกว่าจริต
เดี๋ยวน้องเมย์จะจัดให้กับป้าแตน
เออไปให้
อ่า
ยังไงพี่เมย์ให้พี่เมย์สอนให้ถ้าเดิน
อืมค่ะ
อ่า
เดี๋ยวอา
เนาะ
ถ้าเดิน
เดี๋ยวอาก็กำลังออกแบบชุดอยู่
อืม
อ่า
นะครับกับพี่ยู
อ่ะขอบคุณอาด้วย
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ได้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 ไซส์มาแล้วได้ไซส์มาแล้วก็เดี๋ยวไปวัดชุดกัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อ
อ่าฮะ
วัดตัวกันนะแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ย่าชี้เดินไม่ผ่านนะ
วัดเดียวกัน ไม่ผ่าน ย่าก็มันไม่ผ่าน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ย่าชี้เดินไม่ผ่านนะ
ย่าตั้งแต่เกิดแต่ขาเนี่ยไม่เคยเดินแบบ
เอ
ย่า
ต้องหัดแบบ
อ
เอ่อตอนที่เราไปเดินแบบที่งานกาชาติน่ะ
ย่าไม่ได้ไป
อืม
ถ้าให้ใส่ถ้าให้ใส่อ่ารองเท้าส้นสูงเราใส่ไม่ได้คือเราเ
อืม
ตกเวที
ราจะตกจากส้นสูงน่ะนะ
อ้าว
อ๋อเหรอ
โอ้
อืม
ไม่ได้ไปกับเขา
น้องพลอยต้องใส่ไว้เลยนะ
อ่ะ
เออ
ถ้า
น้องพลอยต้องเตรียม
น้องน้องพลอยต้องเรียนใส่นะ
อ่ะ
ตอนเดินต้องใส่
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวป้ากำลังเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะไปดูให้ดูเช่าให้
เพราะมันมีอยู่
ป้าบอกอยู่
รองเท้าสำคัญสำคัญ
ของป้า ของป้าพอดีน้องพลอยนะคะ
ส้นสูงต้องเดินให้ได้นะขาพลิกไม่ได้นะลูก
ใช่
หล่นบ่อไม่ได้นะ
น้องน้องพลอยต้องมาเล่นนะ
นี่
เพราะว่ามันมี
ไม่แน่บอสเพราะว่าเป็นเด็กอาจจะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบประมาณนั้นหรือ
รองเท้าป้าอยู่สูงๆน่ะ มาใส่
เอ่ออาจจะเป็น
เปล่า
เออ
ผ้าใบ
เพราะว่ามันจะได้เข้ากับวัยอ่ะย่า
ผ้าใบกางเกงวอร์ม
เอาไปอ่า
ผ้าใบกางเกงวอร์มแล้วก็เสื้ออาจจะเป็นเสื้อแบบ
ประมาณนั้น อืม
เสื้อแบบสไตล์แบบเด็กๆน่ารักน่ารักแต่เป็นเป็นโลโก้ของทีทีทีพี
อ่า
ทีพี
โกโก้
ค่ะ
โอ
ทีพีโคโก้
ค่ะก็น่าจะประมาณ
ใช่
ทีพีโกโก้
นั้น
ใช่ อาจจะเป็นเสื้อวอร์มแบบเสื้อวอร์มออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ทำไม
อ่
อ๋อ
ใช่
า
เดี๋ยวเราก็รอลุ้นว่า
อ๋อ
ชุดจะออกมาแบบไหนเนาะเดี๋ยวเรารอดูกัน
ใช่ อืม
เราลุ้นกัน
โอ
ใช่น้องพ้ลอยยิ้มใหญ่เลย
ย
ยิ้มใหญ่เลยก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้สิเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็
ประมาณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับ
นี้นะคะ
ะ
อา นะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ก็
ขอบคุณนะครับอ่ะกลับบ้านกันได้แล้วจะจะค่อยกลับไปได้ค่อย
ก็นะครับก็อ่า
ไปเมื่อ
ค่อยต้องลงคลิปเนี่ย
เป็นการอ่า ก็น้องพลอยนะ
น้องพลอยนะคะ
อ่าจะเดินแบบ
ก็จะได้เป็นนางแบบ
นะครับกับน้อง้
โอ ยยิ่งใหญ่
น้ำมนต์นะครับ นะครับ แต่ก็เร็วๆนี้นะครับ FC แล้วก็พี่นาทีนะ ก็จะเตรียม จัดเตรียมชุดอะไรต่างๆ นะครับ นะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องทัพพูชาแนลนะครับผม
เอาอย่าง.